ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภนะครับประจำเดือนเมษายนพุทธศักราช 2568 นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะชาวราศีพฤษภนะครับก็เหมือนเดิมนะฮะดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพระศุกร์นะครับเราจะเรียกว่าตนุ นะครับตนุเราไปไหนนะก็แน่นอนครับเหมือนเดิมครับตนุเราก็ยังคงไปอยู่ในราศีมีนนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงวันที่2มิยอนะนั่นก็หมายความว่าตัวเราเองยังคงฮอตยังคงปังอยู่นะครับเพราะอะไร เพราะตัวเราเองเนี่ยยังอยู่ในจุดภพเรือนที่ดีเราเรียกว่าตนุไปอยู่ในเรือนของลาภะไอ้คำว่าลาภะเนี่ยมันแปลว่าความโชคดีมันแปลว่าโอกาสนะครับมันแปลว่าความราบรื่นต่างๆนะครับก็คือ สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราปรารถนาเนี่ยเวลาดาวไปอยู่ในเรือนที่ดีภพที่ดีเนี่ยก็เลยส่งผลให้เราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จแล้วสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยไม่ใช่แค่ความสำเร็จธรรมดา นะดันเป็นความสำเร็จที่แบบว่า น่าอิจฉาจนชนิดที่แบบตาร้อนกันเลยทีเดียวเพราะอะไรเพราะตำแหน่งเราเนี่ยได้ตำแหน่งที่เด่นนะครับเราเรียกว่าตำแหน่งมหาอุดนะครับที่แปลว่าสูงส่งที่แปลว่ายิ่งใหญ่นะครับในเมื่อตัวเราเองเนี่ยได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับแล้วก็ยิ่งใหญ่อยู่ในภพเรือนที่ดีก็เลยส่งผลให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับประสบผลสำเร็จนะครับในลักษณะของความเจริญรุ่งเรืองนะครับเกี่ยวเรื่องของความโชคดีเกี่ยวเรื่องของโอกาสนะครับเกี่ยวเรื่องของความเสน่หาเกี่ยวในเรื่องของคนเอ็นดูอะไรประมาณนี้นะ ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับและดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนในราศีมีนก็มาทับลัคนาเราด้วยนะครับนั่นหมายถึงว่าดีหลายเด้งเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าอิจฉาจริงๆสำหรับชาวราศีพฤษภนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดบังเอิญปีนี้คุณมีดาวพระศุกร์ของคุณเป็นกาลกินีจร อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าดาวพระศุกร์เนี่ยท่านไม่ได้เป็นเจ้าเรือนในราศีพฤษภอย่างเดียวนะครับ ท่านยังมีบ้านอีกบ้านหนึ่งที่ท่านเป็นเจ้าเรือนนะครับก็คือในราศีตุล นะและบังเอิญถ้าเกิดคุณมีดาวพระศุกร์เป็นกาลกินีเนี่ยนะครับก็เลยจะส่งผลให้คุณเนี่ยมีความเสียหายเหตุผลเพราะว่าดาวมฤตยูนะครับท่านก็จะแฝงดาวพระศุกร์เข้าไปอยู่ในราศีมีนอย่างนี้ด้วยเราจะเรียกว่า อริไปอยู่ในเรือนลาภะนะครับแล้วเหมือนมฤตยูไปอยู่ตรงนี้ด้วยปึ้งก็แปลว่าราบผลถูกทำลายถูกคนเบียดเบียนเรื่องราบผลผลประโยชน์นะครับแล้วถ้าเกิดว่าในพื้นดวงเดิมใคร นะครับเป็นเรือนว่างเปล่าก็ไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับเพราะไปได้ปกติแต่สำหรับบางท่านที่มีดาวไม่ดีตั้งรับ อันนี้จะยุ่งพอสมควรนะครับก็ต้องระมัดระวังแน่นอนครับตามภพเรือนเลยอริก็แปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจนะครับลาภะก็แปลว่า ราบรื่นความโชคดีในเมื่ออริไปอยู่ในเรือนลาภะก็แสดงว่าปัญหาเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยถูกขัดลาภ ทำให้เราได้อะไรมาเนี่ยมันจะยากลำบากนะครับหรือมีเหตุให้เราเนี่ยต้องเสียทรัพย์สินเงินทองเงินตาอะไรประมาณนี้นะเรามีโอกาสรู้ดวงก็พยายามระมัดระวังถ้าเรารู้สึกว่าตัวเราเองแหมรู้สึกมันบีบคั้นเหลือเกินนะพยายามอดทนนะใช้เท่าที่มีพยายามอย่าก่อหนี้ก่อสินนะครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะแต่สำหรับท่านใดรู้สึกว่าโอ้ยฉันโชคดีเหลือเกินก็ขอให้คุณรู้เถอะว่า ดวงคุณโชคดีแล้วนะครับด้วยดาวศุกร์คุณเด่นนะครับหาโอกาสบูชานะครับพระศุกร์หน่อยนะครับ21จบนะหรือไปถวายน้ำ21แพ็คหรือ21ขวดนะครับให้คนยากไร้หรือให้กับ ตามศาสนาตนได้หมดนะครับก็ถือว่าจะเป็นการเร่งเสริมให้โชคดีเข้ามาเยอะๆโชคดีเข้ามามากๆนั่นเองนะครับเอาละดาวพระศุกร์นะครับก็เสวยฤกษ์ดีนะครับเราเรียกว่าราชาฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์แบบยัดเยียดให้นะครับนะไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเองนะครับก็ถือว่าโอเคแหละราชาฤกษ์ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีนะแต่ด้วยความที่ดาวศุกร์ท่านเดินถอยหลังเลยส่งผลให้เราลังเลเวลาจะทำอะไรมันจะลังเลจะไปเดินหน้าหรือจะถอยหลังหรือจะเอายังไงหรือตัดสินใจไง มันเลยส่งผลนะให้บางครั้งอาจจะรู้สึกหงุดหงิดกับตัวเองว่าเอ้ยฉันเป็นอะไรนะอะไรประมาณนี้เดี๋ยวคิดตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนตรงนู้นอะไรประมาณนี้ออกแนวประมาณนี้ให้รู้มุมไว้นะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดหนึ่งนะ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับท่านเป็น ดาวนะครับในราศีสิงห์ นะครับ คือในราศีสิงห์เนี่ยเราจะเรียกว่าภพ เขาเรียกว่าภพพันธุ คำว่าพันธุเนี่ยแปลว่าบ้าน นะครับรถที่ดินหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์อันนี้ถึงตัวเลยประเคนให้ถึงที่เลยนะครับแต่ว่ามีระยะเวลานะก็คือจะเป็นในช่วงของวันที่ นะครับ1ถึง13เนาะ นะเขาเรียกว่าลาภะถึงตัวเขาเรียกว่าพันธุเนี่ยไปอยู่ในเรือนลาภะแล้วถึงดาวศุกร์ที่เป็นตัวเราเอง นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดท่านใดเป็นทักษะที่ดีก็มีโอกาสที่จะได้ ของจากญาติจากพี่น้องจากคุณพ่อจากคุณแม่ นะครับได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งได้โอกาสดีๆมีสิ่งดีๆอะไรประมาณนี้นะครับอย่างบางคนเนี่ยนะก็จะมีความโชคดีเกิดขึ้นเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์การศึกษาการเลื่อนตำแหน่งการอะไรประมาณนี้นะ1ถึง13อันนี้ถือว่าดีเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้สัมพันธ์การกินีนะอันนี้จะดีมากโอเคตอนที่ดาวพระอาทิตย์นะครับท่านสถิตอยู่ในราศีสิงห์เนี่ย นะครับเขาเรียกว่าพันธุไปอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยนะครับ ก็ให้ผลดีนะครับในช่วงของวันที่10จนถึงวันที่13นะเราจะเข้านวางปุเอกจะทำอะไรช่วงนั้นถือว่าดีถือว่าเด่นถือว่าเฮงถือว่าปังนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปก็หมดโปรแล้ว นะครับ คำว่าหมดโปรก็คือว่าดาวเนี่ย นะครับ เจ้าเรือนพันธุเนี่ยเขาเรียกว่าตกวินาศ พันธุตกวินาศความหมายก็คือญาติพี่น้องสร้างเรื่องที่มันวินาศให้ ในกรณีที่คุณสัมพันธ์กาลกินีหรือมีดาวไม่ดีตั้งรับนะเขาเรียกว่าเกิดเรื่องใหญ่เพราะคำว่ามาหาอุดแปลว่าใหญ่ นะถ้าเป็นเรื่องดีมันก็ใหญ่ถ้าเป็นเรื่องไม่ดีมันก็หนักนะก็กลายเป็นว่าดาวเจ้าเรือนพันธุไปตกเรือนนิวินาศนะครับ แล้ว เขาเรียกเจอปัญหาใหญ่ปัญหาจากอะไรเบ่ง อวดเพราะดาวที่เป็นดาวเบ่งเป็นดาวอวดเป็นดาวหน้าใหญ่ในโตเป็นดาวแบบ สปอร์ต เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้มันก็จะทำให้มีปัญหาถ้าเกิดใครมีญาติมีพี่น้องที่เป็นลักษณะประมาณนี้ก็อย่าไปสนับสนุนมาก นะบางทีขอยืมเงิน100,000ยืมไปทำอะไรออกไปเลี้ยงข้ามโต๊ะเขาวันก่อนเขาดูถูกว่าฉันไม่มีเงินเนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปเลี้ยง ตบหน้าเลย <laughs> แล้วแบบอวดอะไรประมาณนี้อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะคือถ้าเจอแบบอย่างนี้มันแบบ มันเศร้านะคือมาขอยืมเงินเราแล้วเอาไปเลี้ยงอวดคนนี้ มันเศร้านะถ้าเอาไปทำให้มันมีประโยชน์ให้มันก็ว่ากันไปอย่างนะครับแต่อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะครับเพราะว่ามีส่วนน้อยไม่ได้มีเยอะหรอกมีส่วนน้อยนะแต่จะชี้เห็นว่า นะครับคำว่าพันธุเนี่ยไปอยู่ในเรือนของวินาศเนี่ยและยึดมั่นถือมั่นถือตัวถือตนเนี่ยมันจะกลายเป็นเครื่องมือคนอื่นหลอกใช้ อันนี้ระมัดระวังไอเราก็คิดว่าเฮ้ยอย่างนี้มันโก้นะมันเท่นะมันอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่ นะครับหรืออย่างหนึ่งเขาเรียกว่าทำอะไรเกินตัวนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นกัมมะไปวินาศเนี่ยอาจจะมีเงิน ซื้อเงินสดคอนโดได้เลยนะราคา1ล้านถึง3ล้านไม่ครับ ฉันจะต้อง15ล้าน20ล้าน เพื่อไปอวดว่าฉันมีอะไรประมาณนี้ระวังให้ดีนะคำว่าพันธุวินาศจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับแปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่นะครับหญ้าใหญ่ในโตทำอะไรเกินตัวนะครับอันนี้จะทำให้มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าท่านใด นะครับสามารถทำตรงกันข้ามได้อันนี้ก็ถือว่าดีถือว่าปลอดภัยถือว่าอยู่อย่างมีความสุขนะครับอยู่แบบ เขาเรียกว่าตามสิ่งที่เหตุสมควรนะครับที่มันจะเป็นอันนี้ถือว่าดีนะครับแล้วดาวอาทิตย์เวลาอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยอย่าไปยกตนข่มท่านพยายามแบบอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับเข้าหาคนด้วยความยิ้มแย้มนะครับมีการให้อภัยเพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวโทสะ นะครับโทสะจริตนั่นหมายถึงว่าถ้าเรามีคำว่าเมตตาเข้าไปเกี่ยวข้องมันก็จะไม่มีปัญหานั่นเองนะก็ประมาณนี้แล้วก็อาจจะมีเรื่องยุ่งๆนะครับในเรื่องของคนที่บ้าน ในเรื่องของครอบครัวของเสียของซ่อมถ้าเป็นของเสียของซ่อมจริงนะก็ส่วนใหญ่เป็นระบบไฟในบ้านนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าระบบไฟอะไรประมาณนี้นะระมัดระวังไว้นะครับอ่ะโอเคนะครับดาว อาทิตย์นะครับตอนที่อยู่ในราศีเมษเนี่ยก็ย้ายไปในวันที่14เนาะถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 4:30 เนาะจุดที่ต้องระมัดระวังเลยมีเกณฑ์ที่จะเสียหายนะครับนะในลักษณะต่างๆจะเป็นในวันที่17ถึงวันที่20เนาะเราจะเข้านวางพิษอันนี้เรามัดระวังหน่อยนะจ๊ะอ่ะโอเคจุดที่ให้คุณนะครับจะเป็นในวันที่24ถึง26สำหรับเคลียร์ปัญหาต่างๆจะดีนะ แล้วก็1ถึง26เนี่ยเป็นเลิกทลิโทเป็นเลิกขอเป็นเลิกอ่อนน้อมถ่อมตนเลิกเข้าหานะครับทำอะไรก็แบบอ่อนน้อมถ่อมตนจะปลอดภัยนะ27ถึง30เนี่ยเป็นเลิกของมหัทธโนแห่งเลิกเป็นเลิกของเศรษฐีใหญ่นะครับช่วงนั้นจะทำการค้าการขายอะไรยังไงก็ ให้มีความรอบคอบนิดนึงนะครับนะอ่ะก็ประมาณนี้ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระอังคารเนาะ นะครับนะดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือน ในราศีเมษ เราจะเรียกว่าภพวินาศ นะพันธุเนี่ยไปอยู่ในเรือนวินาศเราก็ต้องตามเจ้าเรือนเขาไปว่ามันวินาศเรื่องอะไรนะครับเราก็ต้องตามไปก็ปรากฏว่าไอ้คำว่าวินาศเนี่ยแปลว่าเสียหายวินาศเนี่ยมันเป็นดาวอยู่ในราศีกรกฎวินาศเพราะเพื่อนไงอย่างที่ผมบอกไปอวด หน้าใหญ่ในโตเหลือเกินนะ คือแบบไปกิน อาหารอย่างเงี้ยอย่างบางทีแบบเอาแบบชีวิตจริงเลยนะ ไม่มีเงินสด รูดบัตร รูดบัตรมันก็ต้องมีขั้นต่ำปกติต้องเสียเท่านี้มันก็ต้องอะไรประมาณนี้อันนี้โดนชาร์จโดนอะไรอีกเนี่ยอันนี้เรามาระวังไว้นิดนึงปกติ ถ้าแบบทั่วๆไปอาจจะไม่เสียเยอะแต่พอรูดทีทีนี้ full option เลยนะแทนที่จะเสีย1,000กลายเป็นเสีย10,000อย่างนี้ นะเรามาระวังนะจ๊ะนะครับวินาศไปอยู่ในเรือนสหชาติอย่าไปฟังเพื่อนฝูงเยอะ นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยู่ปีกวิเวกนะครับมันมีเกณฑ์นะครับที่เราจะเจอนะครับคนที่มีปัญหาเรื่องของ หลายๆอย่างปัญหาส่วนตัวหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องอะไรก็ว่ากันไป นะครับที่ทำมาให้เราต้องคอยไปนู่นนี่นั่นนะแต่ส่วนใหญ่ก็เรื่องของความรักเยอะๆอยู่เหมือนกันนะอันนี้ก็ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับและอีกภพเรือนหนึ่ง นะครับก็มาจากในราศีพิจิกนะครับนะดาวพระอังคารเนี่ยท่านยกย้ายมานะครับในวันที่1เลยนะครับ1 เมษาเลยนะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 22:52 น.นะย้ายเข้ามาตอนนั้นอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยดาวเรือนคู่ครอง คู่สัญญาแฟนนะครับอยู่ในภพไหนไปอยู่ในราศีกรกฎนะครับเราจะเรียกว่าปัตตนิไปสหชะความหมายก็คือว่ามีเกณฑ์นะครับที่จะได้คนสนิทคนใกล้ชิด นะครับเป็นแฟนหรือคนที่มีความเอื้ออาทรต่อกันหรือซึ้งใจกันหรือรู้สึกแบบอบอุ่นหรืออยู่ด้วยกันและสบายใจคำว่าสหชะแปลว่า เพื่อนเพื่อนสบายใจ นะครับก็ทำให้เราอาจจะรู้สึกดีกับ คนรอบข้างของเราที่ยังโสดอยู่นะครับเพราะถ้าเกิดยังโสดเนี่ยมันสานต่อได้ไง แต่ถ้าเกิดยังไม่โสดเนี่ยก็ มันสานต่อไม่ได้ไงมันก็เป็นแค่นะครับความรู้สึกเราข้างเดียวนะครับถึงแม้เขาจะรู้สึกดีแต่ว่าในเรื่องของความรับผิดชอบในเรื่องของศีลธรรมในเรื่องของอะไรมันก็ไปไม่ได้ไงนะครับแต่จะชี้เห็นว่าสำหรับคนโสดนะปัตตนิเป็นสหชะเนี่ยจะได้คน ที่สนิทหรือคนที่รู้ใจเนี่ยนะครับมาเป็นแฟนหรือได้จากการแนะนำนะครับของเพื่อนฝูงหรือได้จากการเสาะแสวงหาเข้าแอปต่างๆนะหรือทำตัวนะครับให้สังคมรู้จักอย่างเช่นโพสต์ Facebook YouTube ต่อ อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะทำให้เรา อะไรอะประสบผลสำเร็จนะครับเหมือนคนเห็นเราบ่อยๆเห็นเราบ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้บางคนก็อาจจะจริตตรงกันแอบชอบแอบปลื้มอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะแล้วก็ด้วยความที่ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวขยัน เป็น <laughs> ดาวกล้านะบางคนก็จะเจอแบบบางทีไปเที่ยวไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจจู่โจมเจ็บขอเบอร์ขอไลน์นะครับติดต่ออะไรก็ว่ากันไปนะเขาไม่ต้องแปลกใจนะครับถ้าเราจะเจอคนที่นะครับเข้ามาสานสัมพันธ์เราในลักษณะสายฟ้าฟาดมาแบบว่องไวก็นะครับถ้า เรารู้สึกถูกจริตก็ลองคบดูก็ได้นะครับนะอ่ะประมาณนี้นะอ่ะโอเคนะครับดาวอังคารเนาะนะครับท่านก็วันที่1เนาะถึงวันที่9ในเสวยเพชฌฆาตฤกษ์เนี่ยที่ผมบอกเนี่ยจะลองคบไม่คบเนี่ย1ถึง9เนี่ยตัดสินใจนะตัดสินใจดีก็เฮงตัดสินใจไม่ดีก็จะลำบากนะก็นะแล้ววันที่10ถึง30นี่เข้าราชาฤกษ์เลยช่วงนั้นจะได้มาง่ายๆ นะ10ถึง30เนี่ยถ้าเกี่ยวเรื่องคู่เรื่องอะไรง่ายๆแต่คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีความเข้าใจกันมากขึ้นที่เคยมีปัญหาหรืออะไรกันเนี่ยจะเริ่มเข้าใจกันจะเริ่มคุยภาษาเดียวกันนะก็ถือว่าโอเคนะก็เป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภก็ค่อนข้างจะมีเสน่ห์พอสมควรนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับดาวพระพุธกันนิดหนึ่งนะ คือดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวสุดยอดเลยของชาวราศีพฤษภนะครับเดินดีแบบสุดๆเลยอ่ะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินครับ เงินคือแก้วสารพัดนึก เงินคือสิ่งที่เราปรารถนาเงินคือความพึงพอใจ นะครับดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ไหนแน่นอนครับแหนอยู่ในราศีกุมนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วเงินเนี่ยอยู่ในเรือนการงาน1 ถึง 10นะเสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะก็คือได้เงินเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนเด็ดขาดนะคุยคำสองคำได้แล้วนะครับแล้วแต่อาชีพด้วยนะครับในเมื่อดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในเรือนของการงานนะเป็นลักษณะแบบเป็นการเรื่องงานคุยกันเจรจาจบภายในวันนั้นเลยสมมติคุยกันปุ๊บโอเคไหมตรงนี้ตรงนี้มัดจำเท่านี้โอเคเรียบร้อยจบเพราะได้ฤกษ์ของเพชฌฆาตนั่นเองนะก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจนะครับก็ทำให้เกิดเงินเกิดทองนะครับอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าดีนะเวลากระดุมพระไปอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยนะบางคนก็ได้เลื่อนตำแหน่งบางคนก็ได้ไปอยู่ในที่ที่ตัวเองชอบแผนกที่ตัวเองชอบนะครับไปอยู่ในงานที่ตัวเองถนัดอะไรประมาณนี้ไอ้คำว่ากระดุมพระไปกัมมะเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะถ้าเป็นแบบ เจ้าของกิจการหรืออะไรประมาณนี้ก็เป็นช่วงที่สามารถจะแบบคิดอยากจะก่อร่างสร้างตัวอยากจะเป็นเจ้าของบริษัทอยากจะเป็นอะไรประมาณนี้ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันเพราะอีภพเรือนหนึ่งเนี่ยมาจากเจ้าเรือนปุตตะนี่ตรงนี้ คำว่าปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆแปลว่าการริเริ่มอะไรริเริ่มเรื่องงานนี่นะปุตตะไปกัมมะริเริ่มเรื่องงานอยากจะเปิดสาขาขยายสาขาอยากจะเรียนรู้ นะโลกกว้างนะเรียนรู้เทคโนโลยีเรียนรู้ธุรกิจเรียนรู้การตลาดอะไรประมาณนี้นะเพราะดาวพุธเป็นดาวการตลาดคือชาวราศีพฤษภเนี่ยจะต้องเก่งเรื่องการตลาดนะครับเพราะการเก่งเรื่องการตลาดของคุณเนี่ยจะส่งผลเรื่องของการเงินคุณโดยตรงเพราะว่านะครับชาวราศีพฤษภจะมีดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือน การเงินไงแล้วเมื่อดาวเจ้าเรือนการเงินเข้าไปอยู่ในเรือนการงานก็หรรษาละทีนี้นะครับก็ทำงานแล้วก็ได้ตามเป้าได้ตามยอดได้ตามสิ่งที่ตัวเองปรารถนานั่นแหละก็ถือว่าดีงามดีเยี่ยมนะครับ perfect นะครับหลังจากนั้นนะครับนะก็จะทำการยกย้ายเข้าไปในราศีมีนก็อภิมหาดีดีแบบดีดีสุดๆนะครับเพราะอะไรเพราะการเงินมาถึงตัว ถึงตัวไม่พอยังได้คู่พิเศษเราเรียกว่าได้คู่ธาตุน้ำ อยู่ในเรือนธาตุน้ำนะครับจากคู่ธาตุเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง กลายเป็นอสีติธาตุให้ผล 3-5 เท่าแล้วการเงินถึงตัวในเรือนลาภผลส่งผลให้ชาวราศีพฤษภหลังจากที่ดาวพระพุธย้ายนะครับก็จะเป็นในช่วงวันที่11ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา15นาที เวลา 15:15 นาที คุณจะกลายเป็นคนที่ประสบผลสำเร็จในเรื่องของการเงินในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการเก็งกำไรเพราะอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนปุตตะปุตตะแปลว่าเก็งกำไรก็ได้ปุตตะอยู่ในเรือนลาภะได้คู่สีติธาตุนะครับก็บอกได้เลยว่าชาวราศีพฤษภนะครับอภิมหาเศรษฐีอภิมหาร่ำรวยไปเลยนะครับสิทธินั้นเป็นของคุณเลยนะคุณก็จะเป็นคนที่นะครับดวงดีจนคนอิจฉากันเลยทีเดียวนะเรื่องของนะครับการเงินการทองเรื่องของความ โชคดีอะไรต่างๆนะแหม ต้องยกให้เขาจริงๆนะเขานี่ปังจริงๆนะชาวราศีพฤษภเนี่ยนะให้เป็นระดับต้นๆเลยแล้วกันเนาะแบบแห่งความโชคดีแล้วกันนะครับนะอ่ะ โอเคดาวพระพุธนะครับที่อยู่ในราศีมีนเนี่ย11ถึง13เพชฌฆาตฤกษ์เลิกตัดสินใจนะ14ถึง22ราชาฤกษ์เลิกยัดเยียดให้นะไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาเข้ามาเองนะถือว่าดี23ถึง30เสวยสมโนก็เป็นฤกษ์นักบวชฤกษ์ เขาเรียกว่าฤกษ์ไม่โลภไม่โลภไม่โลภจนเกินไปนะครับจะดีจุดที่ต้องระมัดระวังมีเกณฑ์ที่จะเสียหายในลักษณะต่างๆเรื่องเงินนะวันที่14จนถึงวันที่16นะเข้านวังพิษนาคนะระมัดระวังหน่อยนะจุดที่ให้คุณแบบปังปุริเยเปปุริยังฉุดไม่อยู่เลยจะเป็นในช่วงวันที่21ถึงวันที่22นะจ๊ะจะทำอะไรยังไงก็นะครับเรียนรู้กันในช่วงนั้นและ คุณมีเกณฑ์ที่จะฮอตนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพฤหัสนะ แหมดาวเจ้าเรือนการเงินนะคือดาวพุธ นะครับมาถึงในราศีมีน ดาวศุกร์ตนุรักก็อยู่ในราศีมีนเดี๋ยวเรามาลุ้นแค่พฤหัสเดินดีนี่คุณแบบ เอาไปเลยนะครับความโชคดีความร่ำรวยของคุณเอาไปเลยนะเพราะคำว่าราภะแปลว่าความโชคดีแปลว่าโอกาสแปลว่ารายได้2แปลว่ารายได้3นะครับแปลว่าสิ่งที่คุณปรารถนาไม่ได้ไปไหนเลยครับเข้าหาตัวคุณครับนี่เลยครับลาภะทับลัคนา แล้วแบบทับแบบดาวพฤหัสบดีคือแบบทับแบบอุดมสมบูรณ์พับแบบเต็มใจให้นะครับทับแบบยัดเยียดให้นะครับแล้วส่งผลให้ดาวนะครับพระศุกร์ แลกบ้านกับดาวพฤหัสกลายเป็นอนุเกษตรสลับเรือนก็เลยส่งผลให้ชาวราศีพฤษภคุณจะโดดเด่นเรื่องของเงินเรื่องของโชคลาภเรื่องของโอกาสเรื่องของความโชคดีอะไรต่างๆก็ยินดีด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใด ดาวพฤหัสบดีคุณเป็นกาลกินีจร ระมัดระวังเพราะอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ย ท่านมาจากราศีธนูท่านมาจากเรือนมรณะถ้าเป็นกาลกินีก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเขาเรียกว่ามรณะทับรัก นะ ก็แสดงว่าอาจจะมีเรื่องเครียดหรืออาจจะมีเรื่อง กังวลเกี่ยวกับเรื่องของ คุณธรรมของคนที่เข้ามาหา นะครับความซื่อสัตย์สุจริตนะครับแล้วก็คือถ้าเป็นคนดีไม่มีปัญหากลัวจะเป็นคนไม่ดีคนหลอกลวงคนแบบ อะไรอะไม่หวังดีในลักษณะต่างๆมรณะทับรักเนี่ยนะถ้าเป็นกาลกินีแบบพฤหัสเนี่ยจะส่งผลให้เราเองเนี่ยเจอคนที่แบบ ภายนอกดีนะครับลับหลังไม่ดีเนี่ยมันเลยทำให้บางครั้งเราอาจจะเสื่อมศรัทธาบางคนเราอาจจะเคยรักนับถือคนนี้แต่ว่าพอมาเจอจริงๆแล้วนิสัยเขาไม่ได้เป็นแบบนี้มันก็เลยทำให้คุณผิดหวังได้เช่นกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วดูคนให้ออกดูคนให้เป็นนะครับก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีนี่แม่โชคดีจนคนอิจฉากันเลยทีเดียวนะครับอ่ะแล้วก็ดาวพฤหัสบดีก็เสวยฤกษ์ดีด้วยนะ1 ถึง 8นี่เสวยณวังภูเอกภูมิปโรแห่งฤกษ์เลยนะคือแบบได้แน่ๆคำว่าภูมิปโรแปลว่ามั่นคง นะแล้วว่าภูเอกเนี่ยแปลว่าคุ้มโทษคุ้มภัยนะก็โชคลาภหรืออะไรประมาณนี้1 ถึง 8คุณจะมีความโชคดีเข้ามาราศีพฤษภผมว่ามีโอกาสได้โชคก้อนโตนะ โชคก้อนใหญ่ด้วยอาจจะเป็นเศรษฐีใหม่ในวันหวยออกก็ได้เพราะดาวมันเอื้อเหลือเกินนะดาวแต่ละดวงดูเดโอ้โห เอื้องต่อความแบบสุดๆอ่ะแห่งความโชคดีอ่ะยินดีด้วยนะครับ แล้วก็วันที่9ถึง30ก็จะเข้าฤกษ์เทสาตีก็เป็นฤกษ์เดินทางเลิกอยู่ไม่ติดที่เลิกเข้าหาเลิกยกหูโทรศัพท์เลิกติดต่ออะไรประมาณนี้นะก็จะทำให้คุณเองเนี่ยจะมีโชคมีลาภนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปนะครับพระเสาร์ นะ พระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวในราศีมังกรเนี่ยเราจะเรียกว่าภพสุภะเขาเรียกเป็นภพที่ดีสุภะแปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือสิ่งดีงามทั้งปวงก็ไม่มีอะไรครับสุภะเนี่ยอยู่ในราศีกุมก็ดีอยู่แล้วนะในราศีกุมในเรื่องการงาน นะครับเราเรียกว่ากรรมะสุภกรรมะก็คือมีคนช่วยเหลือในเรื่องวิถีชีวิตเราในลักษณะต่างๆโอกาสความโชคดีเกี่ยวเรื่องงานเรื่องอะไรก็จะมีคนคอยสนับสนุนบางคนก็มีเกณฑ์นะครับอยากจะเรียนต่อพัฒนาตัวเองนะครับในสายงานที่ตัวเอง ทำงานอยู่ก็จะให้มันอยู่ในจุดที่สูงเรียนตรีไปโทโทไปเอกเอกก็ไปเรียนอะไรพิเศษต่างประเทศอะไรประมาณเนี้ยมันจะมีความคิดเข้ามานะก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าดีนะครับอ่ะดาวพระเสาร์นะครับก็นะครับเสวยเพชฌฆาตฤกษ์ก็เป็นเรื่องตัดสินใจนะ1 ถึง 30นะคุณก็ไม่ต้องแปลกใจบางครั้งอาจจะตัดสินใจเรื่องงานเร็วไปนิดนึง นะครับแต่ถ้าเกิดว่า คิดให้รอบคอบหน่อยก็จะไม่มีปัญหาอะไรเพราะดาวเสาร์ปกติเป็นดาวละเอียดอยู่แล้วเป็นดาวละเอียดเป็นดาวมัธยัสถ์เป็นดาว รอบคอบนะครับประมาณนี้ก็ดีอยู่แล้วล่ะนะอ่ะต่อไปนะครับราหู นะดาวเจ้าเรือนสุภะมาอยู่ในเรือนการงานดาวเจ้าเรือนการงานคือราหูดันไปอยู่ในเรือนลาภะอีกเฮ้ออันนี้เขาเรียกว่าส้มหล่นนะฮะนะครับเวลาดาวเจ้าเรือนกรรมะเวลาพระเนี่ยมักจะได้ส้มหล่นอารมณ์คล้ายๆกับตาอินตานานะ หาปลามากินกันนะได้ปลาทุกวันนะรักกันก็ไปกันไป หาปลามานมนานหาปลามาปลาไทย อะไรนะ คนรักใคร่ อะไรประมาณนี้นะแล้วก็วันหนึ่งตาอยู่เอาไป <laughs> นะฟ้าพุงเพียวๆไปกินนะอารมณ์ประมาณนี้นะไปลองหาฟังดูนะเขาเรียกว่าจะได้อะไรมาแบบง่ายๆได้อะไรมาแบบส้มหล่นได้อะไรมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันมันก็จะเกิดความโชคดีนั่นเองนะครับถ้าในก๊กนี้ไม่ได้มีดาวที่เป็นกาลกินีคุณจะได้มาแบบฟุกๆได้แบบไม่คาดคิด เพราะดาวราหูเนี่ยเป็นหมอกเป็นฟัน นะครับเป็นอะไรที่มันมัวเมาเป็นอะไรที่มองไม่เห็นมองไม่ชัด แล้วเวลามันได้อะไรมามันก็ได้แบบปุบปับปุบปับบางทีหาสาเหตุไม่ได้นะครับนะก็ได้มาแล้วอะไรประมาณนี้นะแล้วมาจะพบเรือนดีกัมมะราภะประมาณนี้ก็คือมีความโชคดีนะครับในเรื่องของการงานนั่นเองก็ยินดีด้วยนะครับราหูใกล้ย้ายแล้วนะครับนะตอนนี้ก็ปิ่นองศาแล้วนะครับนะก็ยังคงเสวยเพชฌฆาตฤกษ์อยู่นะครับก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจนั่นเองนะครับอ่ะสุดท้ายนะครับพระเกศ นะครับพระเกศเนี่ยอยู่ในราศีสิงห์เนี่ยนะครับเขาเรียกอยู่ในเรือนพันธุทั้งเดือนเลยนะอยู่ในเรือนที่ดีนะครับก็ต้องบอกว่านะหาโอกาสสวดมนต์นะครับไหว้เจ้าที่เจ้าทาง นะครับขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้พระแม่ธรณีอะไรต่างๆแล้วสิ่งที่คุณหวังคุณก็จะสำเร็จนะครับหาโอกาสนะครับเอาดอกไม้ไปไหว้ นะครับเจ้าที่เจ้าทางนะครับที่ทำงานหรือที่บ้านนะครับนะหรือไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะครับเพื่อขอความสิริมงคลแก่ท่านนะครับคุณก็จะเกิดความเจริญก้าวหน้าแบบรวยไม่รู้จบนะครับรวยจนคนอิจฉานั่นเองนะครับอ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับหากท่านใดแล้วกันเนาะท่านใดสนใจจะดูดวงกับผมนะ ก็ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นเดือนเมษายนนะครับก็คือ500 บาท60 นาทีแต่นี้เป็นลักษณะของการจองคิวนะก็จะรันตามคิวจะไม่ได้ดูเลยนะครับก็จะรันตามคิวแต่สำหรับท่านที่อยากจะดูเลยนะติดต่อเข้ามาเนี่ยครับนะถ้าผมมีเวลาว่างก็ดูได้เลยก็ราคาปกติอยู่ที่999 บาท นะครับนะก็60 นาทีเหมือนกันนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ อันนี้นะครับเราจะเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ ดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็จะเป็นการนะครับใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเรานะครับจัดทำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการบูชาดวงเรานั่นแหละครับนะท่านที่นะครับรู้สึกว่าดวงไม่ดีดวงตกนะครับ ติดขัด ขัดสนอะไรประมาณนี้ก็สามารถนะครับจัดทำดวงพิชัยสงครามนะครับเพื่อเสริมเคล็ดมงคลต่างๆนะครับ ก็จะส่งผลให้นะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับได้รับการคลี่คลายนะครับหนักกลายเป็นเบานั่นเองนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อนะครับเข้ามาได้ตามนะครับไลน์ตรงนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นการเสริมดวงชะตานั่นเองครับ